สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากที่ดินแบ่งขายวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่ดิน วังกระโจมนะคะ ที่เราจะเปิดขายวันเดียวราคาเดียวในวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ นี่เป็นบรรยากาศอัปเดตล่าสุดนะคะ ที่เรานำภาพสวยๆมาฝากลูกค้าทุกท่านค่ะ โอ้โหวันนี้บรรยากาศดูร่มรื่นมากๆเลยค่ะลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ถ้าใคร สะดวกมาวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะ ก็มาเยี่ยมชมที่ดินของเราและมาจับจองครอบครองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ด้วยกันนะคะ วันเดียวราคาเดียวตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มีเพียง ยี่สิบ แปลงเท่านั้นค่ะ แปลงละประมาณ สองร้อย ตารางวานะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อหาคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ แล้วเรามาพบกันที่นี่นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามพิกัดที่ดินนะคะ โทรเข้ามาหาตุ๊กเลยค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วเรามาพบกันนะคะ วันที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วเรามาพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ